เข้าเท่าก็ตายเท่านี้เหรอชีวิต ใช่ไหมชีวิตแค่นี้ใช่ไหมแค่นี้เหรอแค่หาผัวหาเมีย อยู่ไปซ้ำตายเดี๋ยวพอเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปไถ่เขาเท่าเขาละตายแค่นี้บ่มีแค่นี้เหรอชีวิตคน มันคืออะไรชีวิตเนี่ยนี่แหละให้เข้าใจใครตอบได้ตอบมาสิ ตอบให้มันมวนๆเนี่ย ไม่ถูกก็ช่างมันสิ ย่านหยังเป็นคู่บ่แห้กับย่านบ่ใกล้เคียงอยู่มีคนตอบเท่านี้แล้วไผก็บ่กล้าตอบเว้ย เอาฟังว่าดิจะตอบให้ฟังมันเป็นอย่างคือโง่ตายเถอะ บ่กล้าหดตอบจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมาดินะเราได้ปริญญาก็ไม่ได้กับเขาดินะ ถามเราสิเราติดอะไรบ้างในโลกอันนี้เดี๋ยวมาถามเนี่ยอยากตอบเท่ๆนะมันบ่ถามนะบอกให้ถามถามมันก็บ่ถามเวลาเราถามเนี่ยมันก็ไม่ตอบเวลาให้มันถามมันก็นั่ง แซมเงียมซื่อๆอะไรนักหนา ก็ถามสิไอ้ถามเด้อแล้วเราก็ถามให้ตอบได้ป่ะดิจะถามถามให้ตอบทีนี้เราจะตอบให้ฟังฟังนะ Life is fighting ไม่ใช่ ชีวิตคืออะไรคือการต่อสู้ให้ถึงเป้าหมายชีวิต ถ้าเกิดแล้วใครไม่ไม่ต่อสู้นะ คนนั้นเหมือนคนไม่มีชีวิตเหมือนคนตายแล้วต้องต่อสู้ให้ประสบ ความสำเร็จก็คือให้บรรลุถึงความหมดทุกข์หรือให้ได้รับความสุขมากขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นจนหมดทุกข์ในที่สุดไม่มีทุกข์เลย นั่นแหละคือชีวิต สำหรับคนคนนั้นมีชีวิตอยู่ถ้าใครไม่ต่อสู้สำหรับคนนั้น อยู่ก็เหมือนคนที่ตายแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลยปมาโทวัจโนปะทัง คนไม่ต่อสู้ก็คือคนตายแล้วคนไม่มีสตินั่นแหละ คนประมาทคือคนไม่มีสติปล่อยตามเรื่องตามราวมันจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็น เออลอยไปตามเรื่องของมัน คืออันนั้นลอยน้ำนะ คืออุจจาระลอยน้ำ <laughs> รู้จักหมดอ่ะมันปล่อยมันตามเรื่องตามราวอยากได้เหมือนคนตายแล้ว ปลาที่เป็นต้องปลาที่ว่ายทวนน้ำปลาที่ตายก็ลอยไปตามน้ำเข้าใจไปล่ะ นี่แหละคือชีวิตชีวิตคือถ้ายังมีชีวิตอยู่ต้องต่อสู้หาทางเอาชนะอุปสรรคให้ได้ ด้วยสติและปัญญา หยุดบ่ได้อย่านิ่งนอนใจถ้าใครนิ่งนอนใจเหมือนคนตายแล้วเข้าใจไหมล่ะ อย่าอยู่แบบเช้าชามเย็นชามเลย ให้มีไฟขึ้นมาในใจนะนะให้มีอะไรขึ้นมาในใจที่จะต่อสู้ที่จะทำอะไรสักอย่าง นั่นแหละคือความเป้าหมายของชีวิต เข้าใจหรือยังชีวิตคืออะไร Life is fighting <laughs> จำได้ป่ะเอาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ <laughs> จะจำง่ายจำได้ไหมล่ะ นั่นแหละชีวิตคือการต่อสู้นั่นแหละ รู้จักหรือยัง นั่นแหละคือชีวิต ถ้าเราไม่สู้ก็จบเลย สู้แต่ต้องมีหลักการและมีวิธีการ คนมันสู้ซื่อๆที่บัด มันบ่มีหลักการบ่มีอุดมการณ์บ่มีวิธีการมันก็เลยแบบสู้ไปไป เขาว่าหงายหมาคันหงายแล้วบ่มีหยังหมาเด้อสู้เขาบ่ได้ คันหงายแมวยังมีตีนกับมือมันยังสู้อยู่แมวนะคุณจักบ่ถ้าสู้แบบหงายหมาจบเลย <laughs> ปล่อยตามเรื่องเขากัดข้อสู้แบบหงายหมาถ้าหงายแมวบ่ได้ตีนทั้งตีนทั้งมือมันแว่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 สู้ตายอยู่นั่นน่ะ ถ้าสู้แบบหงายหมาไม่เป็นท่าเลย มันไม่เป็นเรื่อง เพราะฉะนั้นต้องสู้ ชีวิตคือการต่อสู้ สู้ให้ได้ ต้องสู้ชีวิตถ้าใครไม่สู้จบเลยต้องสู้ สู้ก็ต้องมีอะไรมีอุดมการณ์มีเป้าหมายอุดมการณ์ก็คือมีเป้าหมายเขาหนึ่งมีอุดมการณ์ก็มีเป้าหมาย สองมีหลักการขอบเขตในการต่อสู้ว่าจะสู้อะไรบ้าง สามมีวิธีการ มีสามอย่างได้ หนึ่งต้องมีอุดมการณ์ว่าเป้าหมายสูงสุดที่เราจะสู้เพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไร มีหรือยังเป้าหมายในชีวิตนี่นะ หรือว่าอยู่ไปซ้ำตายคือข่อยเว้าดบ่ แม่นหรือบ่แม่นนี่นะ มันเหมือนอย่างนั้นจริงๆไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลยนะอยู่แบบไม่มีเป้าหมายในชีวิตอยู่แบบโง่ จอมโง่ยอดโง่มหาโง่และจะว่า เรียน มีความรู้มาได้อย่างไร มันต้องมีเป้าหมาย ว่าเราจะทำอะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรมีเป้าหมายไหมใครมีเป้าหมายบ้างนี่นะมีอุดมการณ์บ้างใครมีบ้างเนี่ย ใครมีอุดมการณ์ในในนี่หรือบ่มีจะคน จบมีว่าไงเอาว่าสิอุดมการณ์จะคิดว่า เป้าหมายมี มีหลักการหรือยัง อะไรบ้างหลักการ หลักการคือข้อปฏิบัติ มีอะไรบ้างข้อปฏิบัติ ทุกวัน เขาหลักการหรือว่าหลักการหูจักหลักการนี่บ่ หูจักหรือบ่หลักการน่ะ หูจักหลักการนี่บ่หรือบ่จักหลักการ หลักการอยู่ในหนทางนะหูจักอยู่บ่หลักการน่ะ อย่าเลยหลักการคันเลยหลักการแล้วมันสิลงเหวบ่ล่ะเข้าใจบ่นั่นแหละคือหลักการหลักการคือขอบเขตการวางขอบเขตการประพฤติปฏิบัติกายวาจาใจว่าเรามีขอบเขตการปฏิบัติประมาณเท่าไหร่เขาเรียกมีหลักการ มีอุดมการณ์คือเป้าหมายที่จะไปเจ้าสิไปธาตุพนม นี่คืออุดมการณ์ หลักการคือหลักการไงคือหลักการเนี่ยเจ้าอย่าลงคันมันโค้งให้โค้งน้ำมันเข้าใจบ่นั่นแหละคือหลักการ หลักการคือหลักการนั่นแหละจะไปส้นหลักการกับส้นหลักการแล้วมันลงพูดแล้วหิวพูดอะเข้าใจไปแล้วไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางไม่ถึงอุดมการณ์ที่เราวางไว้นั่นคือหลักการ หลักการก็คือหลักการนั่นแหละเข้าใจบ่ ต้องดูกฎจราจรดีๆว่ามันจะไปไหนไปไหนไปไหนไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงนั่นคือหลักการ หลักการที่จะไปให้มันถึงโมเมนต์คิดแต่ว่ามีอุดมการณ์อย่างเดียวต่ำยังก็จะหัวมันไปซื้อดีละจบเดี๋ยวถึงไหมล่ะ ไม่มีหลักการถึงไหม มีแต่อุดมการณ์ถึงไหมล่ะ ถึงไหม ไม่ถึงเจ้ามีอุดมการณ์อยู่แต่เจ้าขาดหลักการเจ้าต้องมีหลักการด้วยต้องเอาหลักการมาใส่ซะก่อนหลักการนี้พระพุทธเจ้าวางไว้เลยว่าจะต้องใช้ยังไงบ้างต้องทำยังไงกายจะต้องทำยังไง วาจาต้องพูดยังไงใจต้องคิดประมาณไหนนี่คือหลักการต้องมี เข้าใจนะ นั่นแล้ว จำได้เบิดเลยบ่สุเจ้าด่ะ ซื่อๆอยู่บ่จดแต่ว่าจำได้เบิดแล้วแสดงว่าสมองใสขนาดเลยพวกนี้ ใช่ไหมล่ะสมองชั้นหนึ่งเลยใช่ไหมฟังนี่จำปุ๊บปุ๊บปุ๊บจำหมดแล้วใช่ไหม จำแล้ว จำได้เบิดเลยบ่สิทวนอีกเที่ยหนึ่งไผจำบ่ได้ให้มาใกล้ๆดีดิ เดี๋ยวสิใส่ให้เดี๋ยวให้สมองมันดีขึ้น สมองไม่ดีจะได้ เพิ่มความจำให้มันดีขึ้น ให้สมองดีนะจำดีๆเด้อที่บอก นี่ก็คือหลักการอุดมการณ์แล้วก็ต้องมีหลักการหลักการแล้วก็มีอะไรอีก อันสุดท้ายล่ะ วิธีการก็คือความชำนาญของเจ้าจ้องต้องฝึกฝนให้ชำนาญวิธีการ วิธีการนี้เป็นข้อปฏิบัติเลยเด้อบัดนี้ มีหลักรู้แล้วหลักมันว่าจะต้องไปตามนี้ตามนี้เป้าหมายมีแล้ว หลักการที่จะเดินทางไปเราต้องเจออะไรบ้างเจออะไรรู้แล้วต้อง ทำตามกฎจราจรไปให้ถึงแล้วก็วิธีการบัดนี้วิธีการก็ต้องหัดขับรถเลยให้เป็นเลยได้บัดนี้หรือสิยางหรือสิเหาะไปก็ต้องเฮียนแล้วบัดนี้วิธีการแล้วบัดนี้เฮียนเหาะเฮียนขับรถเฮียนยางเฮียนข้านเฮียนกิ้งเอาเอาวิธีไหนก็ได้กิ้งไปก็ได้ขอให้มันถึง <laughs> นี่แหละคือวิธีการวิธีการเลยแล้วแต่ใส่สิบินเจ้าก็ใส่ปีกก็ไปเลยหัดบินไว้นี่แหละเข้าใจไหมล่ะอันนี้เรียกว่าวิธีการวิธีการนี้ทำได้ทุกอย่างสารพัดอย่างเลยแต่วิธีการแต่ว่าหลักการและอุดมการณ์มันต้องมีอุดมการณ์เป็นเป้าหมายก่อนวิธีการนี้เรียกว่าจะใช้ยังไงก็ได้เพื่อไปให้ถึง ตรงนั้น เนี่ย อันนี้วิธีการต้องมี ไปถึงไหนแล้วดิ มันมาพี่ได้ยังไง มาถึงนี้ได้ยังไงพูดถึงเรื่องอะไรเมื่อกี้ดิ ฮะ ชีวิตคืออะไรแล้วอะไรต่อมา ถามเรื่องอะไรอีก เออชีวิตคือการต่อสู้การต่อสู้ต้องมีเป้าหมายใช่ไหมนั่นแหละต้องมีเป้าหมายในการต่อสู้มีหลักการว่าจะสู้เพื่ออะไรสู้อย่างไรมีวิธีการ จะต้องฝึกหัดกายวาจาใจอย่างไรนี่แหละ อันนี้แหละการจะต่อสู้กับชีวิตนี้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าเราไม่มีหลักการไม่มีอุดมการณ์ไม่มีหลักการไม่มีวิธีการเราก็ไปไม่ถึงเลยที่ ชีวิตเราก็ไปกระปอยตามเรื่องตามเล่ามันก็ไม่ผิดกับหมูกับหมากับเป็ดกับไก่ตัวหนึ่งใช่ไหมล่ะ แม่นหรือบ่แม่น แม่นหรือบ่แม่น ถ้าไม่มีหลักการไม่มีวิธีการ ไม่มีอุดมการณ์ไม่มีหลักการไม่มีวิธีการก็เหมือนกับหมูหมาปลาไก่ที่ไม่ได้วางแผนอะไรในชีวิตนี้ ไม่มีอะไรเลยไม่รู้ว่ามันดีหรือมันไม่ดีมันเป็นยังไงกูกูอยู่ไปลอยลำลอยลมไปวันหนึ่งวันหนึ่งรอเวลาตาย แมนหรือบ่แมน สุขเจ้าเป็นแบบใดดิ ในนี้นะเป็นแบบไหน เป็นแบบปล่อยหรือว่าเป็นแบบมีหลักการหรือมีอุดมการณ์หรือมีวิธีการแล้ว มียัง มีแล้วเหรอ มีว่ายังไงล่ะ เราต้องพัฒนา แต่ว่ามันต้องมีหลักการพัฒนาอุดมการณ์เจ้ามีแล้วเจ้าขาดหลักการ และวิธีการ มันขาดตรงนี้ขาดหลักการกับวิธีการ อุดมการณ์มี อุดมการณ์มีเกือบทุกคน มีเกือบทุกคน แต่หลักการและวิธีการมันแทบจะขาดเกือบทุกคนเลย คนมีอุดมการณ์ที่มีความอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้ตลอดในหัวใจคน มันมีอุดมการณ์อยู่ แต่อุดมการณ์ของคนมันความมุ่งหมายมันต่างกันเพราะอะไรการมองสิ่งต่างๆเห็นว่าอะไรคือประโยชน์สูงสุดอะไรคือประโยชน์อะไรคือโทษสูงสุดคนบ่จักว่าประโยชน์คืออย่างโทษคืออย่าง คนก็เลยมอง อุดมการณ์ของคนก็เลยไม่เหมือนกัน เป็นอุดมการณ์คนคือบ่คือกัน รู้จักไหม เพราะมองคุณค่าของสิ่งที่เรา จะไปถึงนั้นต่างกันเด็กก็มองอีกอย่างหนึ่งคนโง่ก็มองอีกคนฉลาดก็มองอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรที่มีคุณค่าที่สุด เป้าหมายที่เราต้องการจะไปถึงคืออะไร บางคนไปมีเป้าหมายไป มันมันต่ำไป เป้าหมายที่ต่ำไป เพราะอะไรเพราะเขาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาต้องการไปนั้นมันมีประโยชน์เท่าไหนเขาเห็นแค่นั้น บางทีมันก็ต้องเปลี่ยนเรื่อยนะอุดมการณ์ ทำไมถึงเปลี่ยนเรื่อยเพราะ เมื่อใดมีสติปัญญาเพิ่มขึ้นอุดมการณ์ก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมล่ะเป้าหมายก็เปลี่ยนใหม่เป้าหมายก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป้าหมายใหม่แต่กี้ยังมีเงินสิบบาทพอได้สิบเอาอยากได้ร้อยมันเปลี่ยนได้นะอุดมการณ์มันเนี่ยใครกูได้เงินเดือนจากสองหมื่นกับพ่อใส่ดอกพอถึงสองหมื่นดีไหมพอใช้ไหมไม่พออุ้ยได้จากหาหมื่นกันมันเปลี่ยนเลยอุดมการณ์นะคือคำว่าจุดสุดท้ายที่มันพอละพอละมันพอบ่เปลี่ยนแบบ เมื่อสติปัญญามันเกิดขึ้นมันก็ความพอละมันก็พอเปลี่ยนเด็กๆก็อยากได้ยัง ได้รถ รถยังล่ะรถในงานถาดพนมนั่นละรถยังแล้วแค่นั้นเขาพอใจไหมล่ะพอใจแล้วใช่ไหมแต่ต่อมาเป็นไงขอมอเตอร์ไซค์ขี่ใหญ่มาจากหน่อยมันนี่เออเอามอเตอร์ไซค์ไปมาอีกจากหน่อยไปอยากได้รถเก๋ง ต่อไปอยากได้รถเบนซ์บาดนี เดี๋ยวอยากได้อะไรล่ะ เอออยากได้ปอร์เช่บาดนีต่อไปคอยก็อยากได้คือกันนี่นะ <laughs> ได้ปอร์เช่จะคันมาขี่นะนั่นแหละ อันนั้นเลยคืออุดมการณ์ของคนนะ อุดมการณ์นี้นะมันเปลี่ยนได้ถ้าเราไปศึกษาทำความเข้าใจจริงๆถ้าปัญญาเราน้อยอุดมการณ์ก็จะต่ำเป้าหมายก็จะต่ำเป้าหมายชีวิตมันต่ำมาก พอมีสติมีปัญญาเพิ่มมากขึ้นเป้าหมายชีวิตก็มากขึ้นตามลำดับ ใช่เราจะมีปัญญาปฏิเข้าใจ ศึกษาทำความเข้าใจว่าอะไรคืออะไรเป้าหมายตรงนี้มันคืออะไรเป้าหมายตรงนั้นมันคืออะไรเป้าหมายตรงนั้นมันคืออะไร ถ้าเราจะเข้าใจตรงนี้ปัญญามันจะเกิด ที่ได้ปัญญาสิเกิด ทำไงปัญญาจะเกิด มันเข้าใจจริงๆไม่เป็นเด็กนะ ถ้าเป็นเด็กเป้าหมายก็ต่ำใช่ไหมล่ะ สุขเจ้าเป้าหมายสุขเจ้าอยู่ตรงไหนล่ะ เป้าหมายสุขเจ้าอยู่ตรงไหนรู้จักไหม ได้สองคัน <laughs> ได้สามคันประมาณ อยู่นี่แหละเป้าหมายสุขเจ้าได้เงินเดือนเยอะๆได้หมดหนี้บางคนก็นี่เฮ็ดได้กูสิเบิดหนี้เนาะเป้าหมายอยู่หันแล้วไผผัดสร้างให้ตะกี้เด้อมันบ่ได้มีหนี้จักบาท สร้างมาแล้วผัดจากเบิดหนี้บาทเด้ จากเบิดหนี้ก็บ่กู้มันก็จบแล้วมันก็บ่มีแล้วหนี้ผัดไปกู้แล้วมันสิก็มีแล้วหนี้เนาะเข้าใจหรือยัง เป้าหมายชีวิตมันคืออะไร